ใครยังทำน้ำแข็งด้วยถาดแบบนี้อยู่หรือเปล่าก็ยากแล้วก็หกเลอะเทอะอีกด้วยใช้น้ำแข็งก็ต้องหาภาชนะอื่นมาลองเปลี่ยนมาใช้ขวดทำน้ำแข็งแบบนี้
เทก็ และเวลาจะใช้ อยากให้ทุกคน
ง่ายสะดวกมากๆเลยทำน้ำแข็งง่ายมากๆ
ที่การ
เพียงแค่เปิดฝาแล้วก็เทน้ำลงไป ปากขวดนะมีขนาดใหญ่มากๆเลยมีเส้นบอกอยู่นะว่าต้องเทน้ำถึงระดับไหน
เขานะ
แต่แนะนำว่าให้เทน้อยกว่าขีดนิดนึงนะทุกคนนั้นก็ปิดฝาให้สนิทแล้วก็ทำการเอียงขวดนิดนึง
จากนั้น
ให้น้ำอยู่ในช่องน้ำแข็งให้เท่ากัน จากนั้นก็เอาเข้าตู้เย็นได้เลย
กัน
เอาเข้าช่องฟรีซนะ แล้วก็ทิ้งจนกว่าเขาจะเป็นน้ำแข็ง จริงสามารถวางซ้อนกันได้แบบนี้ด้วยนะทำให้ประหยัดเนื้อที่เวลาจะใช้ก็แค่เอามาตบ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 แบบนี้ให้น้ำแข็งมันร่วงลงมา
ทั้ง เวลา แล้วมา
ก็สามารถเทใส่แก้วของเราได้เลย1ขวดเนี่ยจะได้น้ำแข็งประมาณครึ่งแก้วเยตินะ น้ำแข็งก็จะลักษณะแบบนี้เลยทุกคนกินแล้วก็เย็นชื่นใจ
เทน้ำ
ยังไงนะคะ เดี๋ยวจะแปะพิกัดเอาไว้ให้ที่ใต้ description แล้วก็ที่คอมเมนต์นะ